ในห้องนี้คนนะเนี่ย พอนะ
เฮ้ย ตายตัวหนึ่งเอเลี่ยน เหี้ย ข้างล่าง สวนไงตายเนี่ยผมเจ็บมาก ขอถามเป็นความรู้หน่อยค่ะเป็นสตรีมเมอร์รายได้ต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ ของการหา stream ในช่วงปีแรกผมรายได้หลักพันเองครับ เบิ้มคุณปล่อยมาหาผมได้ไง โอ้
ก็ดูอยู่
คุณดูยังไงเนี่ยมันเข้ามาจะฆ่าผมแล้วเนี่ย
อย่า <laughs>
ดูได้สุดยอดจริง
ก็ดูอยู่จะดู <laughs>
ๆดีผมยกเลิกผ่าก่อน
เออ
งั้นผมตายเนี่ย
แค่ 25ดีแล้วเนี่ย
ไอ้ยาเฝ้าประตูโคตรดี คุณนี่เป็นยามไม่ได้หรอกคนอย่างคุณเนี่ย
กรอบก็เหลือตั้ง55เนี่ย
ผมเล่นดิตัวนี้เหลือ90ผมก็เอาตัวนี้มา
กรอบผมเหลือ100อยู่
มันแล้วแต่ ดวงของเราด้วยนะในส่วนของรายได้ คุณจะรายได้เยอะๆก็ต่อเมื่อ คนดูคุณเริ่มเยอะแล้วอะ ผู้ติดตามเริ่มเยอะ มันไม่ใช่มีรายได้แค่ช่องทางเดียวไง รีวิวสินค้าอะไรเงี้ย ค่าจ้างจาก ตัวเกมที่เรา stream อะไรพวกนี้ มันก็เป็นรายได้ อยากเริ่มบ้างกลัวกระทบกับงานหลัก ถ้าอยากทำอย่าไปกลัวครับ ถ้าอยากทำทำครับ ถ้ามัวแต่กลัวไม่ได้ทำ ไม่ได้เริ่มสักทีอ่ะ ลุยเลยลองเลยครับ อย่าไปโฟกัสแต่รายได้ครับ ถ้าเริ่มต้นแล้วโฟกัสแต่รายได้แล้วถ้าคุณไม่ได้อย่างนั้น คุณจะไม่อยาก stream เกมให้มันมีความสุขครับ มันเปิดไปแล้ว
เปิดไปแล้วประตูปิดอะ
ใช้ขวา
ไป
ตายตัวหนึ่ง
ระเบิด เยอะๆซ้ายขวาเต็มเลย
คุณเจ็บป่ะ
ผมจะปาระเบิดนะ
คุณปาเดี๋ยว
เจ็บหนักเลย
ล็อกให้ โอ้ย
โอ
หลบดิ้รับ
ย ตัวอีกนิดเด้งขอบประตูเฉยเลย
ซ้ายก็มีเหรอ
ทางซ้ายมี ปั๊บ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 
ตาย <laughs>
หลังวะ
เดี๋ยวผมเช็คมุมนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
เปิด
กูสวนไง ตายสองตายสอง บอส ผมรีแม็ก อยู่หน้าทั่วไป ตายตัวนึง
ไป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 
Area clear. We are go.
ไปนะผมล็อก
Attack! Keep the pressure!
ตาย ตาย
เอ๊ะ เอ๊ะ เก็บแล้วกรอบ
แค่ตรงนี้ก็3โตละ แต่เซ็ตโต ว้าว โอ้ my gosh ของก็ดีครับ
ห้องดินห้องดินคุณได้เปิด เจ
ผมยังไม่ได้เปิดอะไรเลย ของฟองก็แพงของท็อปก็แพง โอ้คุณเบิ้มของก็ดีเลยว่ะ
คนนี้สี่ตัว ห้อง ไฟสามตัวเจ็ดตัว ก็ห้อง พออีกสามตัว ตัว ละ อืม
ของดีอยู่นะฝั่งเนี้ย มาเก็บเถอะเก็บไม่หมดว่ะ
ไหนอะล่ะ โอ้ผมได้ไปเคลียร์ในกล่องนี่อีก
อย่า มันก็รวยตายเดี๋ยวนี้
อย่าเก็บยังไงวะเนี่ย
6,000
ได้ละ
ไม้ดำ ทองนี่
ก็เปิดห้องดินไม่ได้ผมก็ได้กดสวิตช์ไว้ให้เนี่ย
ผมจะไปกดท้ายผมจะไปทันหรือเปล่า
พอแล้ว ไม่ต้องมาหรอก คุณออกนู่นเถอะ
อุ้ยมินี่ ยอ <coughs> ของแดงดำด้วย80
จบเลย
แค่4 นาที ว่ามี RPK ตรงนี้นะ อยากได้ปะ
โอ้ อยากได้อะ
<coughs>
เถอะดีกันเถอะ โอ้อะ ดีดีกว่า
เฮีย เอ้ยของเต็มเลย
เด้
เหี้ยแล้ว จะตาย
แต่ 600,000เนี่ย
ทิ้งไปก่อน <coughs> กี่นาทีคุณดูให้ผมหน่อย
2 นาทีครึ่ง อุ้ยออก1,200,000เลยเนี่ย
ทิ้งแม่ง
2 นาที10 นาที10 วิ
ยังรับไหมคืนนี้ไม่รับนะครับ ก็ผมล่ะ ฟัง แค่ปืน3ช่องเอง ไปแล้วจู้ ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม <coughs> แน่นเอียด แน่นแบบแน่นนะ ดูดิ จัดไป11คิว ออกมา 1.1 ล้านนะครับ